เออขึ้นขึ้นไม่เป็น เอาขึ้นไม่เป็นนี่ ตีตี
ดิน
เออทุบไปดีเออหลุมบล็อกกูจะได้กว้างขึ้นเลย
พี่ซันขุดยี่สิบบล็อกให้ไปเจอหลุมใต้ดินของพี่ก้าวเลย
ไหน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 ดูเหมืองไหน
เฮ้ย ระวังนะหลุมหลุมมันเชื่อมหลุมมันเชื่อมกันในบ้านอย่าขุดทะลุกันเดี๋ยวแม่ผีแม่งวิ่งมาตามรูแม่ง
ไหนดูสิ
มากลางบ้าน
โอ้โห ข้างล่างนี่มันอารยธรรมโบราณหรืออะไรเนี่ย
ตอนเนี้ยควรไปเก็บตังค์แล้วซื้อ blueprint pickaxe มาให้กู
โอ้ยพี่ก้าวโอ้ยลงขาหักขุดอะไรมาโคตรลึกเลยเนี่ย
บอส
โน ขาหักโอ้ยลื่น
เอาไปครับเป็น
ซีเมนต์แห้ง
อืม
ก็ดู
ดับลง
airdrop
เฮ้ย
airdrop อ่าโอเคอยู่ตรงพี่พอดีเลยใกล้ๆเดี๋ยวไปเอาให้ไม่ต้องห่วง ไหนดูซิมันจะ drop ไหม โอ้เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ airdrop แม่ง drop ใกล้ๆขนาดนี้เอ้ยถ้าผมเอาหัวไปรับ airdrop นี่มันจะไอ้นี่เปล่าวะจะตานเปล่าวะ
ไร
พี่อาจจะน็อกหนึ่งก็ได้นะพี่เกมนี้อ่ะพี่
ลองดูดิ
เกมนี้มันต่างกับ พับจี
ลอง test ระบบฟิสิกส์
พี่ว่า steel เก็บไว้ up นี่ก่อนก็ได้พี่ว่าแล้ว up ไป up ไอ้ชั้นยิงให้มันแบบเป็นไอ้ไอ้อะไรที่ยิงจากลงมาข้างล่างดีกว่าไหม
มาแล้ว supply
เออแต่ผม up ไปแล้ว
เพื่อไม่เป็นเหี้ยเลย
อันนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวเราเก็บเหล็กไป up นี่ก็ได้ up ไอ้ที่บอกอ่ะที่พี่บอก
ค้อนรองเท้าแล้วก็อาหารโอเคเยี่ยมมา
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ากลัวที่จะลอง
ไม่กลัวไม่กลัวลองดูแล้ว
สองรอบ
ปกติ
นี่ก็หมายถึงจะไอ้นี่
แต่บางครั้ง
ได้มันต้องมันต้องรอแห้งไงมันใช้เวลายังไม่ทัน
ไอ้เชี่ยไอ้ชาลีมึงจะมึงจะสู้ผีบนนั้นใช่ไหมหรือยังไงนะ แม่งอนุสาวรีย์
เดี๋ยวกูเอาขวานเดี๋ยวกูเอาขวานจาม
เออ
แม่มเลย
จะทำสูงไปทำไมพี่แล้วขึ้นได้ไหมน่ะ
ปัญหาคือมันจะลงยังไง สร้างซะสูง
มันขึ้นได้แน่ๆเว้ยแต่ว่ามันจะลงได้ไหมแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวถ้าเกิดเจอเหยี่ยวจิกจะทำไงวะเหยี่ยวบนนะถ้าเจอเหยี่ยวมันจิกหัว
ผมผมรู้แล้วเหยี่ยวจะจิกใครก่อนคนที่อยู่ไอ้ไอ้บนอนุสาวรีย์อ่ะ
ตัวเด่นเลยนะนะ
ดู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 เป็น sniper อยู่
มันลอยเวท
ยังโก้เลยนะ
ยังโก้เลย
จะเห็นจะเห็นจีซัดล่วงลงมาแล้วก็ถล่ม
จีซัดกูกูมีอะไรวะ กูมีปืน กูมีปืน กูจะบอกแล้วไม่ต้องห่วงผมมีปืน
มีปืนแหละ
อยาก
เยอะอะไรที่แล้วก็พูดประมาณนี้พี่ชาลี
เออถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อยคืนคืนคืนจันแดง
เอ้ยพี่พี่ถ่ายชั้นบนสุดไหมพี่
ถ่ายถ่ายตรงไหนฮะถ่าย
ไม่ไปถ่ายชั้นบนสุดบ้านอ่ะ
ดูดีสุดแล้วดูดีสุดแล้ว
เออไปถ่ายชั้นบนนี่ไปถ่ายรูปหน่อย ให้บอสถ่าย
เออ
ไหนถ่ายไง
ไปยืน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 
ยืนบนรั้วเนี่ย เออถือถือเท่ๆถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ไปยืนฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้นทั้งหมดไปยืนฝั่งนู้นทั้งหมดไปยืนฝั่งนู้นสามสอง
เฮ้ยลีโอมายืนอะไรบังข้างหน้าเนี่ย
เออแสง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 
อ๋อแสง
รูปนึงอีกรูปนึงยิ้มยิ้ม
เออยิ้ม
ขอด้วยขอด้วยรูปนี้ขอด้วย
mini heart mini heart mini heart
อ่า
เออเปิดเริ่มเฮ้ยอะไรปลดล็อกอะไร
สองสามจีด
ลูกหนึ่ง
โอเคลูกสุดท้ายเหรอ
เออถอดถอดเสื้อผ้าหมดก่อนผมอยากเป็นเลส
ลูกลูกถอดเสื้อผ้าลูกถอดเสื้อผ้า
เลยเลยเลย
ลูกถอดเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าโป๊ไปเลยอัดโป๊
อีกรูปหนึ่งนะสามสองหนึ่งอ่า
อ่า
เหมือน
เดี๋ยวรอย
สนุกกันอ่ะ
มาไปประจำตำแหน่ง
รอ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 
จำตำแหน่ง
ประจำจุดประจำจุดประจำจุดต่อ
ประกาศ red alert ประกาศ red alert เฮ้ยโอ้โห
ประกาศเคอร์ฟิวเลยจะสี่ทุ่มแล้วไม่เห็นมาเลยไหนวะ
ไม่น่าจะมาสี่ทุ่ม
น่าจะมาสี่ทุ่มเลยพี่
สี่ทุ่มเป๊ะเลยนะ
ตอนตอนแรกแล้วใช่
โอ้ยผีกิ๊ดผีกิ๊ดพี่กดผีกิ๊ดผีกิ๊ด
มาแล้วเหรอ
โป้ง
เปิดไฟฉายแล้วพี่
โป้งเตีย
สวยแตกหนึ่งสวยพี่สวย
แตกหนึ่งเสียไปสองนัดที่ต้องนัดละตัวดิวะ
ปิงหมื่นสอง
ต้องนัดละตัวต้องนัดละตัวใช่มันต้องนัดละตัวเว้ย
hunting rifle น่ะ
เหมือนมันเหมือนมันพยายาม spawn นะ
เอาสี่ทุ่มปั๊บเขาให้ไหน
พี่โด
อะไรอะไรนะ
เสียงเสียงเสียงมาแล้วมาแล้วพี่มา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่น่าทันแล้วไม่น่าทัน
เฮ้ยอีป้าอีป้าอีผีป้าว้าวเปิดการโจมตี Open fire Open fire
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
Open fire ยิง
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ทิศทิศทิศ เอ็น ดับเบิลยู ที่ เอ็น ดับเบิลยู เยอะมาก
เอ็น เอ็น ดับเบิลยู เยอะ
เอ็น ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู
เยอะเยอะเยอะตรง
ยิงยิง
ตรงอันแรกตรง
โอ้ยโอ้โหมากันแล้ว
มันมันหลุดมันหลุดเลย
โอ้ยยังแหลกเลยเย้ยบรรจุกระสุน reload เฮ้ยเขียวเขียวไอ้ไอ้ไอ้เขียวไอ้เขียวโอ้ยเขียวนี่นี่ไอ้เขียว
คุ้มกันนะคุ้มกัน
โคตรแหลกเลยไอ้เขียวเอ้ยเขียวแตกไอ้เขียวแตกไปแล้วแม่งเอ้ยเฮ้ย
เอาป้อมปืนผมหายไปไหนอะ
โอเคหมดแล้วกระสุนต่อไปอ๋อมึงมึงอย่าเพิ่ง cast นะเฮ้ยมึงมึงอย่าเพิ่ง cast ใจเย็น
ๆผมยิงเจอ
โอ้โหเยอะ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 มากเยอะมากมันล่วงมันล่วงมันลงสนามเพาะกูหมดเลย
มันมันลงสนามเพาะมันลงสนามเพาะ
เออมันไปวิ่งเล่นกันโอ้ยแหลกชิปหายโคตร
ปาไดนาไมต์เลยไหม
โคตรแหลก
ผมปาไดนาไมต์ใส่ห่อพี่ชาลีเลยแล้วกัน
ปาปาเลยก็ได้
กระสุนมันหมดแล้วกูอยากลงไปบวชแล้วเฮ้ยเอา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 
เอาให้ปลาให้ปลาใส่หอไม่ได้ให้ปลาใส่บ้าน
เอาปลาใส่บ้านทำไมเอ้ยทีมทีมหน่วยซ่อมหน่วยซ่อม
ไหน
รู้ไหมว่า
นี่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 
มันไม่ใช่ระเบิดผมแล้วระเบิดของผมยังไม่ได้ปาเลยมันยังอยู่
ไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดอะไรใครเนี่ย
ระเบิดขี้หมูดิปาไปก่อนแต่ว่า
ไม่เกี่ยวแค่ปา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออช่างแม่งเดี๋ยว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 ค่อยซ่อมเดี๋ยวค่อยซ่อม เดี๋ยวค่อยซ่อมเดี๋ยวค่อยซ่อม
ปาอะไรเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปา
เฮ้ยเชี่ยผี โอ้ยแหลกชิบหายเลยนี่แน่โดนดิโดน
เอาบ้านแหว่งจริงด้วย
บ้านแหว่งไงดิ
บ้าน
โอ้ยแหลกโคตร
บอสยังไม่ตาย
เอาระเบิดอีกแล้วเฮ้ยมึงอยู่ใช้ระเบิดกันที่อะไรเนี่ยใช้ยังไงเนี่ยใช้ระเบิดยังไงระเบิดใส่บ้านตัวเองเนี่ยฮัลโหล มึงระเบิดสองรอบเลยนะเมื่อกี้เนี่ยมึงอยู่ใช้ระเบิดก่อนเลยตอนเนี้ยอย่าเพิ่งใช้ระเบิดอะไรกัน
ระเบิดอ่ะ
อย่าอย่าใช้ระเบิดอย่าใช้ระเบิด
มึงอย่าเพิ่งใช้ระเบิดอะไรกันเลย
เฮ้ยบ้านถล่มบ้านถล่ม
ไม่ได้
บ้านชิบ
บ้านมันจะเกิดบั๊กกับปิงอ่ะ
กูกูกู frame by frame เลยอ่ะ
ตอนนี้บ้านชิบหายหมดแล้ว
engineer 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 ซ่อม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 หน่วยซ่อมบำรุงหน่วยซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุงซ่อมบำรุงซ่อมซ่อมแบบ
นี่นี่มันมันมันเข้ามาชั้นไหนชั้นหนึ่งอะ
ซ่อมแบบแหลกๆเนี่ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะตัวเหี้ยอะไรอะไม่มีหน้า ตัวเหี้ยอะไรอะผีไรหน้า
บอส
ผีไรหน้าผีไรหน้า เออมันไล่ตบใครอยู่อะตัวสูงใช่ไหมเออนั่นแหละสวยงามโอ้โห
อะไรนะพี่
บอสบอสบอสอันนั้นอะบอส
บอสเหรอ
บอสด้วย
อ๋อแสดงว่าไอ้ตัวที่ผมตบเมื่อกี้นี่
แนะนำให้พี่ก้าวถอยมาผมเห็นพี่ก้าวยืน
เออไอตัวไอตัวไอตัว
อ๋อใช่ใช่พี่นั่นแหละ
หน้าบอส
แม่งปั๊มกระสุนกันมันเลยผมไม่อยากทำอะไรมากแม่งแหลกสุดยอดเลย ยิงไม่สะดวกเลย
ชั้นล่างเป็นไงบ้างชั้นล่างเป็นไงบ้าง
โอ้ยอีป้าอีป้าอีป้าโอ้ยเชี่ยเนี่ยมันขึ้นมาได้ไง ขึ้นมาได้ไงขึ้นมาได้ไง โอ้ย
มันเลยโดดได้
โอ้ย
พังหมดแล้ว
เปิดดีกล้องกล้องเปิดดี
โอ้ย แหลก โอ้ยมันขึ้นมาจากไหนเนี่ย ปิดประตูก่อน
ผมไม่เห็นป้อมปืนผมแล้ว
ปิดประตูก่อนเฮ้ยมันขึ้นไปไอ้เชี่ยมันขึ้นไปชั้นเตียงนอนเราเฮ้ย เฮ้ยออกมาออกมาออกมา เออ ขึ้นชั้นเตียง
ชั้นล่างเลยเนี่ยปล่อยหลุดได้ไงวะเนี่ย
ว้ายขึ้นมาแล้ว
เปิดกล่องไม่ได้อ่ะ
นี่มนุษย์ป้า
ไอ้ตะกี้นี่ผมเปิดกล่องอะผมเปิดกล่องแล้วผมวิ่งออกมาไอ้กล่องมันเพิ่งเตะขึ้นหน้ากล่องแบบไอ้ชิปขึ้นมามันขึ้น interface มาให้ฮะ
แหลกแหลกแหลกหมดแล้วแหลกหมดแล้ว
ว้าย
ทุกคนปิงเกินสามหมื่นโยนแล้ว
หลัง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 
ลงไป แหลก ชิบหายเลยเออ
โคตรเข้มมากเลย
ไม่
ผมเห็นทุกคนยืนลอยแล้วก็อยู่กับที่กันแล้วตอนนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยประตูตรงนี้ประตูตรงนี้ประตูบ้านตรงนี้ โอ้ยเพียบเลย เพียบเลยปิดประตูก่อนอยู่หลังเรา แหลกแหลก แหลกที่หายเลย นี่เด้
โอ้ปิงหนึ่งแสนจีซัส
อีป้าเฮ้ยประตูตรงผมเนี่ยโอ้โหมันพยายามจะเข้ามาเนี่ย
ผมเห็นปิงใครไม่รู้หนึ่งแสนแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆฟุบฟุบฟุบเลยปิงผม
ไอ้ที่โคตรเหนียวแล้วเนี่ย
เฮ้ยทางนี้ทางผมเนี่ยยังมีทางผมยังมี เนี่ยในประตูตรงนี้มีใครเห็นไหมเนี่ย
ไม่มีใครเห็น
นี่นี่นี่ประตูทางนี้มาอยู่ตรงพี่มาอยู่ตรงพี่
พี่ซันต้องฆ่ามันด้วยตัวเองพี่ซัน
ผมเห็นพี่อยู่
ไม่มีใครเห็นเลยตายเดี๋ยวกูฆ่าเองก็ได้วะนี่เด้นี่เด้ บอสตักนี้
ผมไม่เห็นนี่มัน
ไม่นะไม่มีใครเห็นซอมบี้นะกูเห็นคนเดียวอะไรเนี่ย
ใช่สู้ตายนะซัน
อ้ายนี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่แน่ frame by frame frame by frame
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันกูรู้แล้วมันมันอยู่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงไอ้เหมืองเหมืองในบ้านนะมึง
โคตรแย่เลยไม่มีใครเห็น
ผีเยอะมันไม่น่าเกี่ยวกับปิงเนี่ย
โอ้ย
มันมีผีผีในเหมืองด้วยเหรอ
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่เหมือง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 บ้านเราจะถล่มลงมาแล้ว
โอ้ย
จริงว่าพี่ผมโดดลงมาก่อนละ
ไม่มีใครไม่มีใครเห็นผีเหมือนกูเลยกูเป็นเด็กเห็นผีอยู่คนเดียวไอ้เย้ย
ในเหมืองมีผีเพียบเลย
โอ้ย
เออมันเข้า
โอ้ย
โทษนะพี่ผมอยากจะบอกพี่ว่าไอ้ที่เปิดกระเป๋า
โอ้ย
เอาไปหมดแล้วมันมีแค่กล่องก้อนนึง
เฮ้ย
ในมือมันในเหมือง
ตีแม่งทุกคนไม่เดินผ่านผีกันหมดเลยเย้ยกูเห็นผีอยู่คนเดียวไอ้เย้ยโคตรเหี้ยเลย
พี่ตันพี่บันไดลิงมีโคตรเยอะ
เออบันไดลิงใช่ตรงนี้แหละตรงที่กูบอกเนี่ยไอ้เหี้ย frame by frame ไอ้ตัดเอ้ย
โอ้ไปผีโคตรเยอะเลยในเหมืองอ่ะ
โอ้โหข้างล่างนั่นอะไรวะนะ
ผีนี่ออนไลน์กับเราใช่ไหมเนี่ยพี่
ผมผมช่วยอะไรไม่ได้พี่ของมันอยู่ข้างล่าง
พี่เห็นผีโคตรเยอะเลยในเหมืองอ่ะ
ผมก็เห็นเหมือนกันพี่ขึ้นมาก่อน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 
ก็มันมันมันเนินตกหลุมไงก็ไอ้เหมืองเรามันเชื่อมกับไอ้เหมืองข้างล่างไงพอมันลงตกหลุมนอกก็ไปเชื่อมเหมืองล่างก็วิ่งขึ้น
แล้วมันก็น่าจะ spawn ตรงนั้นเยอะเลยผมว่านะ
กูกูไม่กล้าลงเลยสภาพข้างล่างอะดูไม่ได้เลย
กระสุนหมดแล้ว
ไม่ลงก็ต้องลงพี่เดี๋ยวบ้านเรา
ไอ้เหี้ย
ต้องลงไปสู้มันแล้ว
ของกูอยู่ข้างล่างไหนผมขอผมขอกระเป๋าผมหน่อยครับ กระเป๋าผมอยู่แถวๆเนี่ยอยู่ไหนวะ ผม
พี่พอออกเข้ามาใหม่แล้วมันไอ้นี่เลยอ่ะ
ออกเข้าใหม่
ได้อยู่อ่ะ
กูกูออกเข้าใหม่ไม่ได้ว้ายโอ้โห
ไอ้เหี้ยสงคราม
ว้าย เชี่ยเนี่ย
มันแบบว่ามันแบบว่า
โอ้ย ไอ้เชี่ยฮูรา ฮูรา
กูเจอแบบ
ฮูรากูตาย
แล้วพอมันเข้าไปแล้ว
กูตาย
อ๋อ
มันไอ้เชี่ยกูวันพันแมนไอ้สัตว์ต่อยที่เชี่ยไอ้ วันพันออกไปออกไปออกไปกระเป๋ากูอยู่ไหนวะกระเป๋ากระเป๋า
จะเป็นเวลาเช็ดผมหน่อย
เดี๋ยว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 เอ้ยเฮ้ยไอ้
อย่าเพิ่งตี
เฮ้ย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  เฮ้ยกูวันพันวันพันไปวัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหากระเป๋าตัวเองไม่เจออยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
กระสุนหมดแล้วไม่มีกระสุนแล้ว
เฮ้ยเจอกระเป๋าตัวเองแต่ว่าไม่ใช่กระเป๋านี้ไม่ใช่กระเป๋านี้
อัลล็อก
ไม่ใช่กระเป๋านี้
อัลล็อกบา อัลล็อกบา
เอาล่ะ
อัลล็อกบา
ไม่ใช่กระเป๋านี้
มีระเบิดปลาเลยปลาหย่อนลงไปเลย
ปลายิงแม่งไปเลย
นี่แหละไอ้เชี่ยไอ้ขวดไอ้ซอมบี้ขวดตำรวจไอ้ซอมบี้ขวดตำรวจ โอ้ย
อ้าวชีด
ชิบหายมันมาหาผมมันหมดแล้วไอ้อ้วนตำรวจมีอ้วนตำรวจ
โอ้ยไอ้ป้าแม่งไหนนี่เหี้ย ไอ้ป้าโอ้ย frame by frame frame by frame มันมาไอ้เชี่ยซอมบี้ทหาร ซอมบี้ทหารพี่กอดพี่กอด ซอมบี้ทหาร
ไหนไหน
โอ้ยเอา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 ตก map เอากูตก map
ผมเห็นพี่ยิงธนูอยู่อะ
บ้านพังเลยอ่ะบ้านพัง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยย้ายใหม่
เอ้ยบ้านเจ๊งโอ้ย
เข้ามาอยู่เหี้ย
เกิดอะไรขึ้นพี่ซันตรงไหน
โอ้ย
หรือพังเลย
บ้าน
ย้ายของเราย้ายของ ย้ายของไหม
แล้วล่างเป็นไงบ้างอาการ
ข้างล่างบ้านพัง บ้านถล่มไปเอ้ย
พี่ลูกหมูจะหนีไปไหนผมตามไปด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูเด็กติดถ้ำช่วยกูด้วย
พี่อย่าว่าแต่พี่ผมก็ติดถ้ำพี่ผมติดถ้ำข้างๆพี่เลย
ไอ้เหี้ย เรียกกูขึ้นไปด้วย
ด้วย
เอ้ย
บันไดมันพังแล้ว
เอ้ย
บันได
ชิบหายแล้วทุกคนบ้านพังกูมาเกิดหิมะไอ้เหี้ยเตียงหาย โคตรเหี้ยเลย
ไม่นะ
โอ้ โอ้ทุกคน
เฮล
เฮล
ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นกูกลายเป็นหนึ่งเดียวไอ้เหี้ยซอมบี้เนี่ยอู้อู้อู้อะไรเนี่ยกระโปรง
มาแล้วกลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
กูเชื่อกูจะเชื่อในก๊อต
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ไอ้เหี้ยบ้านหรือบ้านหรือก้อนขี้หรือเหี้ยอะไรเนี่ย มันก้อนเหี้ยอะไรในบ้านแล้วเนี่ย
ผมยังเห็นบ้านไม่พังเลยเนี่ย
บ้าไปแล้วฟิวบ้านเราเละเลย
ไอ้ชั้นสาม
บ้านมันคือขี้แล้วตอนเนี้ย
บ้านเหลือแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองก็ไม่เหลือเลยชั้น
ชั้นยิงไม่เหลือแล้วเว้ย
มันเริ่มมันเริ่มจากตอนมันเริ่มจากตอนที่บานระเบิดละทิศเหนือถล่มไปเวลาผีกระโดดเข้ามาตบเสาบ้านชั้นสามสี่ห้าเลยถล่มลงมา
กูยังมี
เสา
item starter pack ไอ้ตัดคบเพลิงโง่ๆไอ้เหี้ย
สงสัย part หน้าต้องรื้อรื้อบ้านทำใหม่เยอะเลยเนี่ยดูท่าทาง
เปิดโหมดครีเอทีฟเลยไหมพี่
จะไม่มี part หน้าแล้ว
จะไม่มีพี่
เฮ้ยไอหน่วยข้างล่างหน่วยเหมืองข้างล่างว่าไงจะ security
ตายหา
เฮ้ยแต่ชั้นแต่แต่แต่ชั้นหนึ่งมันยังอยู่ครบนะไอ้ชั้นไอ้ชั้นหนึ่งอยู่ครบนะมีปีแต่ชั้นสามสี่ห้าที่ไม่อยู่ไอ้ชั้นไอ้ชั้นห้องอ่ะห้องส่วนตัวแค่นั้นเอง เฮ้ยพี่เจอกระเป๋าพี่แล้ว
ผม
พี่เจอกระพี่เจอกระเป๋าไม่ได้ว่ะตีผีให้หน่อยพี่เห็นกระเป๋าแล้วเนี่ย ข้างเฮ
เหียว เหียวอะไรเลือดกูลดเหียว
พี่พี่เก็บกระเป๋าไม่ได้ไปได้ไว้เจอกัน
ความตายแล้วเราเป็นวิญญาณที่ทุกข์ทรมานไม่รู้ตัว
กูตกมากูตกมา
เฮียเราไม่มี
ตาพูดตาพูดถูกไม่รู้ตัว
โอ้ยเช้าแล้ว
ไม่รู้
มารับผมหน่อย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง บอสเองอยู่กับพี่เองอยู่กับพี่
ของกูดีเลย์ไปวัน
เองอยู่กับพี่ข้างล่าง
ไหนผมไม่ผม
นั่นแหละพี่อยู่กับเองพี่อยู่กับเองตอนเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคผมเจอแล้วผมเจอแล้วมามาผมใช้ประโยชน์
ตบไฟอยู่เนี่ยพี่ตบไฟอยู่
ผมตบสายฟ้า
เห็นเห็นเองพี่พี่เห็นหมดทุกคนนะมันวิ่งผ่านกูไปหมดเลยอะ
โอ้คุณหลุดแมปไปแล้ว
กูไล่ซอมบี้อยู่นะไอ้เหี้ยมันมันไล่ใครมั่งก็ไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผมว่าเราควรจะปิดโปรเจกต์นี้แล้วไปเล่นวันเดอร์ดีกว่า
ดีกว่าเยอะเลย
ถ้าเกิดเปิดต่อก็คงต้องอีเคทีป่ะ
เดี๋ยวเคลียร์บ้านก่อนเคลียร์พวกเหี้ยได้หมด เคลียร์มันได้หมดก่อน
เคพี่
เคลียร์มันได้หมด
กูเห็นพี่ลีโอ
เช้าเช้าแล้ว
เหี้ยอีป้ามันตีมึงอยู่ในบอสเจ็บไหมน่ะ
พูดทุลักทุเลอะไรเหี้ย
ไม่เจ็บเลยพี่
เลือดไม่ลด
ไม่ลดเลยผมเห็นมันตีพี่ซาอยู่อะมันผมเห็นตีพี่ซาอยู่
โคตรทุลักทุเลตกไอ้เหี้ยตีพี่ซาก็เหี้ย
ป้าไอ้เหี้ยป้ามึงมึงตายดิเออโว้ยเหี้ย
เฮ้ย
บอสเองเห็นพี่ไหมเนี่ยพี่อยู่หน้าเนี่ย
จักรยานเก้าคันที่ผมเก็บไปได้
พี่อยู่หน้าเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สองอะ
เองตีพี่อยู่เนี่ยพี่อยู่หน้าเองเนี่ยเออ
เอ้า
เออ
ผมตีพี่เหรอผมตีผีอยู่มัน
ผี
อยู่ข้างหน้าผมเราผมตีได้
ตีใครวะเหี้ยไม่เห็นใคร
ใช่ใช่ใช่ผมผมทะลุไปเรื่อยๆเลย
ไอ้ตีวิญญาณนี่ไม่เห็นเหี้ยเลย
ผมตีผมได้ผมได้
ละมาน
เฮ้ยหมูหมูหมู
ผมได้
หมู
แล้ว
ไอ้เหี้ยหมูไอ้เหี้ยผีเฮลูบอยตีมอยู่ เอ้ย
มึงทุบมึงรู้ภาษา
โอ้ยเจ็บไม่นะ
โอ้นี่แหละอาวุธ
เอ้ย
พี่ซันอีกพี่ซันอีกสองชั่วโมงในเกม
ไอ้เหี้ยตายดิโอเคกลับมาลื่นแล้วปัญหาคือขึ้นยังไง
จะขึ้นยังไงใช่พี่
มี pickaxe pickaxe อะไรมีไหม
เห็นตอนผมเมื่อกี้เห็นวิ่งกันร่อนเลยพอสี่ทุ่มทำไม
เป็นแค่ข้อของบางคนเท่านั้น
ตอนสามทุ่มยังล่าเริงอยู่เลยตอนสี่ทุ่มนั่นแหละ
สบีบู ขึ้นมาได้แล้วสกตะสวัสดีครับ โอ้ย
ไฟเขียนไอเทมไม่ใช่
ผมกระโดดไม่ได้อะกระโดด
โอ้ยผู้รอดชีวิต ขึ้นมาเลยกระโดดกระโดดกระดึกขึ้นมา
กระโดดไม่ได้พี่กระโดดไม่ได้มัน
อ๋อเดี๋ยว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 ตีให้เดี๋ยวตีออกให้ตีออกให้
ไม่ไม่
ตีออกให้
มันกระโดดไม่ได้
โอเคตีออกให้แล้ว
แล้วติดแล้วติด
ไอ้เหี้ยครัวไปซันแม่งแม่งเหลือเหี้ยเลยเนี่ยไอ้สัส
ฟิวฟิวฟิว
โอ้ถล่ม
ไหนดูสภาพดิ
บ้านที่เราสร้างกันมาไหมนะ
โอ้ยมึงรู้ไหมเมื่อคืนพุ่งทำเชี่ยไอ้กูไอ้สัตว์แม่งเอ้ย
มัน
เช้าแล้วแม่ง
เห็นตีสองอยู่เลยพี่
พอตายปุ๊บแม่ง
ไอ้กล่อง
ตายปุ๊บเอาอาหารมาให้กูอีกสุดยอดเด็กแม่มเลย
พี่ซันพี่ซันผม
เฮ้ยกล่องใครวะแม่งยังรอด เย็ดเก้
บอกเลยกล่องผม
เย็ดเก้
เชี่ยจักรยานหายหมดเลย
อย่าขุดกล่องเชี่ย
เว้ยมันมันมันถล่มแล้วโว้ยมันถล่มแล้ว
พี่ซันพี่ซันบอกว่าผมขโมยเงินบ้านไว้สี่พัน
อนุสาวรีย์เจ๊งเลยเอ้ย
คือรู้เลยไหมไอ อาหารยาไม่ว่าจะยาพี่พี่ซันเคยสังเกตป่ะไอ first aid ที่มันที่พี่ชอบเก็บเก็บไว้อะมันชอบหายไปมันชอบหายไปใช่ไหมอันนั้นแหละฝีมือผมเอง
อืมเอ้
แล้วคราวเนี้ยพี่ซันคือผมผมก็เก็บทุกอย่างเลยผมชอบจิกจิกจิกมาไว้ในในกล่องส่วนตัวของผมเนี่ย
เราหา
เวลาจะหาของแล้วมันไม่มีเหี้ยชอบจิกกันไปเอง
เจอเจอหัวขโมยเลย
แต่
เข้าใจอารมณ์ของซอมบี้เลยว่าทำไม
ไม่ไม่
พวกเราถึงสู้ผีไม่ได้ผีมาแบบเนี้ย
แต่แต่ผมแต่ผมจิกแต่แต่จิกแต่พวกอาหารพวกอะไรอย่างงี้ไงแต่ผมไม่ได้จิกพวกของสถานการณ์เลยพวกพี่
ไอ้อยู่มาตั้งนานไม่พูดไอ้เหี้ยวันบ้านถล่มมาบอกกันหมดเลยเหี้ยมึงสารภาพบาปไว้หมดเลยเหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรกันเลยบอกไว้หมดเลย
พี่เอาอะไรไปบ้างพี่
บอกไว้หมดเลย
ผมจิกเงินบ้านไปหนึ่งพัน
คืออาหารไม่ว่าจะยาอาหารหรือเหี้ยอะไรก็ตามคือในกล่องผมมีทุกอย่างเลยปืนก็มีทุกอย่างปีมีหมดเลย
โอ้ตายเลย
นี่คืออาการนะนี่คือนี่คืออาการของคนที่เล่น Seven Days to Die แล้วจบวันที่เจ็ดนะพี่เห็นในมือผมไหม
เออ เอาเลย เอาเลยมาแบ่งกันบ้างดิมาแบ่งกันบ้างดิเอามีอยู่ห้าอันเอาแบ่งกันคนละอันชนแก้ว ฉลองชัยชนะหรือความพ่ายแพ้กูก็ไม่รู้ชน ชนแก้วกินงาม
โยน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 
ยา ยาอยู่กับกระเป๋าพี่ซาหมดเลยห้า
อร่อย
โอ้ตายแล้วงั้นขอใช้สักอันนึงก่อนตายกันแล้วกัน
เอาแล้วปิดโปรเจกต์ไว้เพียงเท่านี้นะไม่มีต่อแล้วบ้านเจ๊งทุกอย่างจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามกันว่า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเชื่อใจวัน
ใช่
อ๋อแล้วไม่ได้วันทันเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
คลิปได้เป็นไรฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ